กี่บาทลูกวันนี้
ก็เป็น10 บาทกับ20 บาทค่ะ
30เลยเหรอ ปกติน้องกวาเนี่ยจะได้เงิน25พี่ต่อจะได้เงิน40แต่ว่าพ่อไม่มีเศษ25บางครั้งพ่อก็จะให้ไป30เพราะฉะนั้นได้ไปเยอะกว่าปกติก็ต้องเหลือกลับมาด้วยนะลูกนะ
ค่ะ
อยากกินอะไรก็ซื้อกินแต่ว่าจะเหลือ1 บาท2 บาทแม่ไม่ว่าแต่ขอให้เหลือกลับมาพี่ต่อได้เงินยังลูก
ยังครับ
อ่ะเอาเงินกับพ่อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เด็กๆกินข้าวแล้วก็แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้กินข้าวกับอะไรลูกพ่อแว้นไปซื้ออะไรมาที่ร้าน
ปลา
ปลานิลครับ
ค่ะ
ใช่แม่นี่แหละเป็นคนบอกให้พ่อซื้อปลามาให้ลูกจะได้เคี้ยวง่ายๆอ่ะเก็บกระเป๋าตังค์ให้เรียบร้อยนะลูกปะแตงกวามีอะไรแปลกไปนะมีอะไรแปลกไป
กระโปร
ใช
ง่
แม่ให้พ่อเอากระโปรงไปตัดให้แล้วเพราะว่ามันยาวไปเนาะลูกเนาะ
ขายาวจนจะถึงตีนแล้ว
อ่ะอันนี้ใส่แล้วพอดีเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยค่ะไหนหมุนสิคะโอ้โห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 ป่ะ ไปโรงเรียนตั้งใจเรียนนะลูกป่ะ
ครับแม่สวัสดีครับ
แล้วมีอะไรใหม่อีกนะ
ถุงเท้าครับ
ถุงเท้าใหม่แล้วมีอะไรใหม่โชว์สิโชว์สิ
ตัวเล็กมา
ถุงเท้าใหม่ แต่ใครโชว์ถุงเท้าใหม่สิ ป่ะ ป่ะลูกป่ะ ป่ะตั้งใจเรียนขวดน้ำขวดน้ำน้องขวดน้ำน้องกระเป๋าน้องป่ะตั้งใจเรียนนะลูกป่ะไปส่งพี่ต่อพี่กวาไปลูกป่ะ ป่ะ ป่ะลูก ป่ะ ป่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแตงกวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะไอโบล่ะลูกโบล่ะ พ่อหยิบโบให้ยัง
ยังค่ะ
อ้าว มาแม่หยิบโบ ไหนอันไหนสีไหนใช้สีไหน สีไหน สีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคอะ อย่าให้
อย่าลืมใบตอง
รองเท้าโดนเสื้อนะลูกเดี๋ยวสกปรก
ค่ะ
มาเดี๋ยวแม่ติดโบให้ พ่อหยิบโบให้หน่อยสีไอ้กลมสีกลม กลมมีโบสำเร็จโบสำเร็จ เอาอันเดียว แตงกวาจ่ายตังค์แม่ด้วยค่ะกี่บาทพ่อ พ่อกี่บาทกี่กลม
20
อ่ะ20ค่ะ <laughs> ไม่เหลือแล้วลูกกู ให้เงินโรงเรียน30จ่ายค่าโบแม่20เดี๋ยวแม่ขาดทุนนะมาเดี๋ยวแม่ติดให้ นี่คุณครูให้เอาใบตองไปคนละนิดละหน่อยช่วยกันเพราะว่าวันนี้มีทำกระทงโรงเรียนนะคะพ่อระวังมันแตกนะใบตองอ่ะ แตงกวาอย่าทำกระเป๋าแรงนะลูกเดี๋ยวใบตองแตกนะลูกนะอ่ะไปลูกไปพี่ต่อ ไหนใบตอง
อยู่ในกระเป๋าแล้ว
ไหนหันหลังให้แม่ดูดิ เอาอย่าทำแรงนะลูกเดี๋ยวมันแตกนะ เอาไปให้คุณครูนะลูก
ครับแม่
วันนี้คุณครูให้ช่วยกันทำกระทงโอเคนี่เห็นละ ปะ
ดูตัวเล็ก
ทำไมอ่ะ
โทรศัพท์ตลอดเวลา
แล้วก็กรอกน้ำกินเรียบร้อยใช่ไหมลูกแล้วขวดน้ำหนูอยู่ไหนอ่ะ ไม่
หยุด
ในกระเป๋าใช่ไหมโอเคโอเค ไปลูกปะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
น้องกวางกระเป๋าตังค์แม่กลัวหายจังเลยอ่ะเอาให้พ่อใส่กระเป๋าให้ดีกว่าไหม
แตงกวาชอบเป่าสะพายแบบนั้น
ถืออย่างนั้นน่ะ พี่ต่อกระเป๋าตังค์เอาไว้ไหนลูก
อยู่ช่องเล็กนะข้างหน้านะ
กระเป๋ากางเกงครับ
เออ
ค่ะ
ไปลูกปะ แตงกวาอย่าลืมอ่านกับครูทุกวันนะลูกนะ
เอาของให้พ่อมาพี่ต่อจะได้ขึ้นได้เอากระเป๋าให้พ่อกระเป๋าดิ
เอากระเป๋าไว้ เอากระเป๋าถอด เออ เดี๋ยวพี่ต่อนั่งไม่ได้ ไป ไปอัดกันปะ
บ๊ายบายค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูก นั่งดีๆอย่าเอียงเดี๋ยวตกรถ